ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพก มีดเดินป่า มีดล่าสัตว์ Columbia ฟูจันเจียนะครับ เอ่อ ของแท้ของใหม่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขนาดกลางของเขานะครับ ใบมีดก็อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วถึง เจ็ด นิ้วนะครับ ด้ามก็จะเต็มมือพอดีนะครับ จับเต็มมือนะครับ เอ่อ รหัสโค้ดของรุ่นนี้มันจะขึ้นต้นด้วย B ถ้าไซส์กลางนะครับ อันนี้ก็รุ่น B เอ่อ สามหนึ่งแปดสี่ นะครับผม B สามหนึ่งแปดสี่ นะครับ ด้ามไม้แท้นะครับ หัวด้ามก็มีเหล็กเป็นรูปกวางนะครับ หมุดสองตัวนะครับ สันด้ามมีรอยหยัก เล่นลายหยักนะครับ รอยหยัก สวยนะครับ ฟูลแทงใบมีดก็หยักตามไปด้วยนะครับ หมุดสองจุดนะครับ มีรู อ๋อ รูนี้มัน มันมีขี้ไม้อยู่นะครับ เดี๋ยว เอ่อ แค่ขี้ไม้แหละครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวหาอะไรแกะออกก็น่าจะได้ พอดีผมไปปัดเงาให้ใหม่นะครับ ครับผม ไม่มีอะไร มันแค่ขี้ไม้ ที่ติดเข้าไปในรู ก็ร้อยเชือกได้ นะครับ เดี๋ยวลองหาอะไรเสียบๆให้มันออกมาดูนะครับ อ่า โอเค หล่นมาแล้ว เป็น เป็นเศษไม้อะนะครับ ไม่มีอะไร ผมปัดเงา ให้เฉยๆ โอเค สวยงามเหมือนเดิม นะครับ ก็กวางรูปสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัดกระดาษกันดู ก็ ทดสอบให้ดูแล้วก็โชว์มีดไปด้วยเลยนะครับ ว่ามันคมขนาดไหน ก็ใบมีดมันไม่ยาวมากก็มันก็บังคับมีดง่ายนะครับ คอนโทรลง่าย ด้ามจับก็ยังเต็มมืออยู่เหมือนเดิมนะครับ จับถนัดมีรอยหยักให้ นะครับ ก็ control ง่ายครับ คมนะครับผม ก็ท่านสนใจก็เดี๋ยวผมซูมให้ดู ตั้งแต่ใบด้าม ด้านซ้ายด้านขวานะครับ อันนี้ผมปัดเงาให้ใหม่แล้วนะครับ ตอนที่มามันจะมีรอยขนแมวบ้างนิดหน่อย ก็ปัดเงาให้ใหม่ ด้ามไม้สวยนะครับ ทำลายเท่นะครับ ทรงก็เท่นะครับ ไอ้พวกนี้รอยน้ำมันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ผมขัดแล้วผมลงน้ำมันให้นิดหน่อย ลายพวกนี้คือลายที่เขาขึ้นมีดมานะครับ ขึ้นใบมีดมามันจะเป็น ลายทางของเขาอย่างนี้เลย ตอนเขาปัด ขึ้นทรงใบมีดนะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ขัดให้ขนาดนั้นนะครับ แค่ปัดเงาเฉยๆ ให้เป็นเงาสวยงาม อ่า โอเค สนใจก็เหมือนเดิมนะครับ จะทิ้งไว้ที่ ลงไว้ที่ Facebook แล้วก็ Shopee นะครับ ก็ Shopee สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ผมลงไว้สักระยะหนึ่งแล้ว เอ่อ B สามหนึ่งแปดสี่ ครับผม ทรงปลายแหลมนะครับ ก็ไม่ ไม่ปาดไม่บานนะครับ ก็ control มีดได้ดีครับรุ่นนี้ เอ่อ ใน Shopee และ Facebook ก็จะลงรายละเอียด detail ให้ด้วย แล้วก็รูปภาพเพิ่มเติม นะครับ พร้อมทั้งคลิปที่ถ่ายทำเนี่ยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ